สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมกับช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับผมวันนี้พามาชมกับเจ้า ฮอนด้า Civic อีกหนึ่งคันครับนี่นางฟ้าหรือ FD คันนี้มาด้วยอาการความร้อนขึ้นสูงครับผม ก็มาเล่าสู่กันฟัง อันนี้คือ Honda นะครับ ความร้อนขึ้นเพราะอะไรจุดเริ่มต้นที่ลามและบานปลายมาถึงได้ขนาดนี้คือนี่อันดับแรกคือ พัดลมไม่ทำงานครับ นี่ฮะอันนี้คือพัดลมไหม้ครับฝุ่นเบิงขี่มันครับ เบิงขาบนี่เดี๋ยวเคาะเบิงผมเคาะให้เบิงครับแน่อันนี้คือเรียบร้อยครับผมพัดลมพังครับพอพัดลมไม่ทำงานพัดลมไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ความร้อนขึ้นครับ ความร้อนขึ้นคือ ความร้อนขึ้นเสร็จปั๊บท่อน้ำต่างๆครับท่อน้ำต่างๆขางเครื่องนี่ครับ นี่หน่อยๆนี่เนี่ยคอรอเคเรียทุกนี่ครับ น้ำดันครับดันท่อน้ำแตกทั้งหมดเลยครับทำให้เครื่องยนต์ฮีทครับ นี่ฮะท่อน้ำตอนนี้ก็กำลังไล่เปลี่ยน แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ และช็อตพัดลมพังไม่พอครับช็อตมายันดีเลย์ครับ นี่ฮะอันนี้ดีเลย์สองตัว นี่ดีเลย์พัดลมหม้อน้ำนี่ดีเลย์แอร์ครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือดีเลย์ control แอร์ตัวนี้ครับช็อตมาถึงตัวนี้เลยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยดีเลย์พังเหมือนกันครับช็อตพัดลมไหม้ครับ ก็จากแค่พัดลมตัวเดียวครับช็อตลามไปทั้งเครื่องครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันดูว่าตรวจสอบบ้างครับผม บางครั้งก็อันนี้มันสุดวิสัยครับ บางคนก็ไม่รู้จะตรวจสอบยังไงเนาะช่างก็เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้ามันไม่รั่วหรือไม่ซึมน้ำเปล่าเนี่ยครับ เช็คดูครับห้ามเติมน้ำเปล่าเด็ดขาดคันนี้ก็เติมลูกค้าเติมน้ำเปล่ามาครับ นี่คืออาการเติมน้ำเปล่าลูกผมจะบอกให้นะครับ ลูกค้านี่คือท่อต่างๆ พวกนี้มันทำมาจากเหล็กนะครับ พอมันทำมาจากเหล็กปั๊บเนี่ยครับลิ้นปีกผีเสื้อท่อน้ำเข้าระบบเป็นเหล็กนี่ดู เห็นไหมครับ ขีสนิมครับ เริ่มเริ่มกินแล้วครับเนี่ย เนี่ยสนิมเริ่มกินแล้วครับ ท่อต่างๆพวกนี้จะผุนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ยอมเติม coolant หรือน้ำยาหม้อน้ำของมันโดยตรงนี่ครับกัดฮอตเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือเติมน้ำยาน้ำเปล่าครับนี่นี่เบิ้งบอกนี้เลยครับ เห็นเห็นเลยครับนี่สนิมจะขาดแล้วครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือเอาน้ำยาหม้อน้ำมาผมแนะนำหลายคนแล้วครับ หลายคันด้วย แล้วก็เวลาเติมน้ำยาอย่าเติมน้ำเปล่าครับ นี่ฮะ ถ้าเป็น Honda ให้เติมของมันเลยครับ นี่ มันคือตัวนี้ครับผมเติมคือตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำครับ มันจะเป็นเนื้อของมันเนี่ยเอาเปิดฝาเบิ้งด้วยเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อ่ากิมมา เนี่ยอ่าเดี๋ยวอย่าให้ดูนี่ ตัวเนื้อมันจะเป็นคล้ายๆน้ำมันนะครับมันจะไม่ใช่น้ำเปล่าครับตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆน้ำมัน พอมันเป็นน้ำมันน้ำมันเสร็จปั๊บมันจะไม่ทำให้พวกเนี้ยเป็นสนิมครับเนี่ยพวกท่อต่างๆเครื่องยนต์ตาน้ำข้างเครื่องพวกเนี้ยมันจะไม่เป็นสนิม ก็ตัวเนี้ยต้องเติมเป็นตัวนี้โดยตรงเลยครับของ Honda แท้เลยครับนี่ น้ำยาหม้อน้ำอ้าวใครๆไม่รู้ก็แคปเอาไปอ่านดูครับ เนี่ยครับผม ให้เติมตัวนี้เลยครับไม่งั้นผุเนี่ยเริ่มผุกันหมดแล้วจากเครื่องยนต์จากรถของท่านจะใช้ได้แค่ สิบปีอย่างเงี้ย อาจจะเหลือประมาณเจ็ดหายไปหลายปีนะครับอุปกรณ์ต่างๆแล้วปัญหาก็จุกจิกเลยครับถ้าได้ผุแล้วคือเสื้อสูบพวกนี้เป็นอลูมิเนียมพวกฝาสูบมันเป็นอลูมิเนียมถ้าผุแล้วนี่เอาไม่คืนนะครับทิ้งอย่างเดียวครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมอีกหนึ่งคันครับสำหรับ Honda Civic นางฟ้าครับหรือ FD อาการตัวร้อนคือพัดลมไม่หมุนครับพัดลมพังแล้วก็ ลามไปเรื่อยเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ